สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ สามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะแปดเซนติเมตรครึ่งแล้วนะคะ วัดได้แล้วให้พับลงไปเลยค่ะแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเนี่ยคือเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สองค่ะ อ่า เส้นที่สามนะคะ เราจะเอามาคล้องเส้นที่สองไว้ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆกางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราทำเส้นที่อยู่จากทางด้านซ้ายก็คือกลีบดอกที่หนึ่งค่ะ นำเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมาทางขวาค่ะ ต่อมาค่ะกลีบดอกที่สองคือกลีบดอกนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่สองพาดตามเส้นที่หนึ่งไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้หรือกลีบดอกที่สามคือเส้นนี้ค่ะนี่ค่ะ พาดตามเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นนี้กลีบดอกที่สี่หรือว่าเส้นที่สี่ค่ะ พาดตามเส้นที่สามไปค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วเรามีทั้งหมดสี่เส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นค่ะ ทำเส้นที่สี่ก่อนนะคะ เส้นแรกนำหลบลงมาด้านล่างค่ะ ต่อมาเส้นที่สอง หลบตามเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามหลบตามเส้นที่สามมาค่ะ เส้นที่สี่เป็นเส้นแรกค่ะ เราจับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา จับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นที่ชี้ลงมาด้านล่าง กลับขึ้นมาด้านบนค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นให้สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ หรือกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องดึงให้แน่นมากค่ะ ปล่อยสามเส้นนี้ขึ้นไปค่ะ เอาเส้นที่อยู่ด้านบนสุด เส้นที่หนึ่งหลบมาค่ะ เส้นที่สองหลบตามมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ คือเส้นนะคะ เส้นที่เราจะทำค่ะ ให้พับมาทางขวา หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาเส้นนี้หลบมาด้านล่างค่ะ เส้นที่เราทำให้ชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา ปลายริบบิ้นชี้มาด้านล่าง ให้นำขึ้นมาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่าง นำปลายริบบิ้นขึ้นมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ อันนี้ขอคลายแป๊บหนึ่งนะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนดึงก็ใช้นิ้วช่วยประคองให้กลีบดอกสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ